ขั้นตอนการรับนะครับ หลังจากที่เสียบสวิตช์ไฟแล้วนะครับ เราเปิดเครื่องนะครับ พอเราเปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเริ่ม เอาตัว ปลายฟันทั้งสี่ฟันนี้นะครับ เข้าไปมันจะมีต้องช่องเกี่ยวนะครับ จะเป็นช่องนี้นะครับ ช่องตัวนี้เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู ช่องตัวนี้จะมาใส่เข้าช่องตรงนี้พอดี นะครับสวมเข้าช่องตรงนี้ทุกช่องนะครับ เป็นสี่ช่อง ก็สวมเข้าไปได้เลยครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กดลง ฟันที่หนึ่งนะครับ จนจนกว่าเสียงมันจะหมดนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อเสียงมันเริ่มหมด แล้วก็ไปฟันที่สองหมุนไปฟันที่สองนะครับ ใส่ลงไปในร่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปฟันที่สาม แบบนี้นะครับดันไปเรื่อยๆนะครับ ฟันที่สาม แล้วก็ไปฟันที่สี่นะครับ ไปฟันที่สี่ ปึ๊บพอได้ฟันที่สี่เสร็จแล้ว เราก็จะมาตรวจดูฟันด้านหน้านะครับ ว่ามันรับหมดหรือเปล่านะครับ กรณีแบบนี้นะครับ มันแตกเยอะเกินไป นะครับ เราจะไปเซ็ตงานอีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันรับกินเข้าไปอีกนะครับ วิธีการก็คือเอามาใส่จุดนี้จุดเดิมนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ขันล็อก ตัวฟอเรสที่ออกก่อนนะครับ เอาตัวชิ้นงานเนี่ยดันเข้าไปชนเหมือนเดิม นะครับ แล้วเราก็ขันล็อก ขันล็อกเสร็จแล้วก็มาเอามาใส่เหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ สี่ฝั่งนะครับ สองฝั่ง สามฝั่งนะครับ ฟันที่ฟันที่สี่นะครับ ก็ไปฟันที่สี่ ฟันที่สี่ เมื่อครบฟันที่สี่แล้วนะครับ เอาชิ้นงานออกมาตรวจนะครับ โอเค ถือว่ารับไปจะหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มารับฟัน หลบด้านหน้านะครับ หนึ่งฟัน สองฟัน สามฟันนะครับ แล้วก็สี่ฟัน เมื่อครบสี่ฟันแล้ว เราก็จะเอามาดูนะครับ ลูกค้านี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับ มันจะได้สีฟันแบบนี้นะครับ แบบนี้สวยๆ นี่นะครับสีฟันสวยๆทีนี้ต่อไปนะครับ เราก็จะมาผ่าฟันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่ผ่าฟันเลยนะครับ เวลาผ่าฟันนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลยครับ ใส่สี่ครั้งนะครับ มันจะมีเดือยที่ชนกันอยู่นะครับ ก็คือตรงนี้ นะครับ กดลงไปได้เลยครับหนึ่งครั้ง หมุนนะครับหนึ่งครั้ง สองครั้งนะครับ สองครั้ง สามครั้งนะครับ แล้วก็สี่ครั้ง แบบนี้นะครับสี่ครั้ง โอเคเมื่อผ่าหมดแล้วนะครับเรามาตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟันที่ออกมานะครับ หลังจากผ่าแล้วนะครับออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับลูกค้าตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับซูมนิดนึง เสร็จเรียบร้อยนะครับฟันที่ออกมา สวยงามนะครับ พร้อมใช้งาน แบบนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ มี ดูนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมผ่าสี่ฟันเท่ากัน ถ้าใครต้องการผ่าตื้นผ่าลึกนะครับก็ไปปรับได้นะครับปรับขึ้นปรับลงได้ เดี๋ยว ผมว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวผม ถ่ายตัวนี้ให้ดีก่อน นี่นะครับหลังจากรับเสร็จแล้วนะครับ ผมผ่าสี่ฟันเท่ากันนะครับ นี่นะครับหลังจากรับเสร็จแล้ว ผมผ่าสี่ฟันเท่ากันนะครับ ตัวนี้ผ่าสี่ฟันเท่ากันถ้าใครต้องการ ผ่าสองฟันลึกสองฟันตื้นนะครับ ก็ปรับที่ ที่ตัวเครื่องได้นะครับจะมีจุดให้ปรับนะครับสวยงามนะครับพร้อมใช้ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ